iPad Pro รุ่นแรกและ Apple ที วี เอช ดี iPhone สี่ เอส กำลังกลายเป็นผลิตภัณฑ์ล้าสมัยของ Apple ยลโฉม iPhone 14 Series ทั้ง สี่ รุ่นจากเครื่องดัมมี่ชมคลิป คาดการณ์งาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสอง จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple กำลังรวบรวม iPad Pro รุ่นแรก Apple ที วี เอช ดี และ iPhone สี่ เอส ไว้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ล้าสมัย หรือ Vintage Product ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ โดย iPad Pro รุ่นแรกเปิดตัวครั้งแรกเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบห้า มาพร้อมกับจอแสดงผล สิบสองจุดเก้า นิ้ว ใช้ชิป เอ เก้า เอ็กซ์ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล ลำโพง สี่ ตัว และยังมี Touch ไอ ดี บนปุ่มโฮม ถึงแม้ Apple ที วี เอช ดี รุ่น สามสิบสอง กิกะไบต์ ยังคงอยู่ในตลาด แต่ขณะเดียวกันก็กำลังถูกรวมไว้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ล้าสมัยของ Apple ด้วย หลังจากเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า ในฐานะ Apple ที วี รุ่นที่ สี่ อย่างไรก็ตาม แหล่งข่าวตั้งข้อสังเกตว่าอาจเกิดความผิดพลาดในการพิมพ์ชื่อรุ่น บางทีรุ่นที่กลายเป็นผลิตภัณฑ์ล้าสมัยอาจหมายถึง Apple ที วี รุ่นที่ สาม ซึ่งถูกยกเลิกการจำหน่ายในเดือนตุลาคม สองพันสิบหก iPhone สี่ เอส เปิดตัวครั้งแรกในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นับเป็นอุปกรณ์เครื่องแรกที่รองรับ Siri มาพร้อมจอแสดงผล สามจุดห้า นิ้ว ใช้ชิป เอ ห้า กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล และยังคงใช้พอร์ตเชื่อมต่อแบบ สามสิบ พิน โดยจะถูกรวมไว้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ล้าสมัยของ Apple ปลายเดือนมิถุนายนนี้ นอกจากนี้ iPhone หก เอส iPhone หก เอส Plus รุ่น สามสิบสอง กิกะไบต์ จะถูกจัดอยู่ในผลิตภัณฑ์ล้าสมัยใน Apple ในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เช่นกัน ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์รุ่นเก่าของ Apple จะไม่สามารถเข้ารับการซ่อมแซมส่วนใหญ่ในหลายประเทศ แต่ Apple Store และผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตจาก Apple บางแห่งยังคงให้บริการซ่อมผลิตภัณฑ์รุ่นเก่าเป็นเวลาสูงสุด เจ็ด ปีขึ้นอยู่กับความพร้อมของอะไหล่ที่มา MacRumors ยลโฉม iPhone 14 Series ทั้ง สี่ รุ่นจากเครื่องดัมมี่ชมคลิป ดูเหมือน iPhone ในปีนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ครั้งใหญ่เมื่อเทียบกับ iPhone ในปีที่แล้ว อ้างอิงจากเครื่องดัมมี่ของ iPhone 14 ทั้ง สี่ รุ่นที่นำเสนอโดย Sunny Dixon เครื่องดัมมี่ iPhone 14 และ iPhone 14 Max iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max เผยให้เห็นการออกแบบด้านหลังอย่างชัดเจน ซึ่งบอกได้เลยว่า iPhone 14 กับ iPhone 14 Max ยังมาพร้อมกับกล้องคู่หลัง ส่วนรุ่นพรีเมียมอย่าง iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะได้รับกล้องหลัง สาม ตัว การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนก็คือ iPhone ในปีนี้จะไม่มีรุ่นมินิอีกต่อไปแล้ว แต่จะแทนที่ด้วย iPhone 14 Max ที่คาดว่าจะมีขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว เทียบกับ iPhone 14 Pro Max ส่วน iPhone 14 กับ iPhone 14 Pro จะมีขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว นอกจากนี้ iPhone 14 กับ iPhone 14 Max ยังถูกลือว่าจะใช้ชิป เอ สิบห้า Bionic แต่ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะได้รับการอัปเกรดให้ใช้ชิปรุ่นใหม่ เอ สิบหก แต่ยังคงใช้เทคโนโลยีการผลิต ห้า นาโนเมตร ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ คาดการณ์งาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสอง จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เวอร์ชันใหม่ของระบบปฏิบัติการต่างๆของ MacBook Pro และ MacBook Air รุ่นใหม่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี Worldwide Developer Conference งานประชุมนักพัฒนาประจำปีของ Apple กำลังจะเวียนมาถึงอีกครั้งในปีนี้ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ หก มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง เป็นวันแรก และคาดว่าจะมีการแนะนำเวอร์ชันใหม่ของระบบปฏิบัติการ iOS หก iPadOS หก watchOS เก้า macOS สิบสาม และ tvOS หก นอกจากนี้ยังมีหลายคนรอคอยการเปิดตัวฮาร์ดแวร์หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วย iOS หก ระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่ของ iPhone ถูกลือว่าจะมาพร้อมการปรับปรุงศูนย์การแจ้งเตือนและหน้าจอล็อก โดยเฉพาะการแนะนำ Wallpaper รูปแบบใหม่ที่มีความสามารถเหมือนวิดเจ็ต ซึ่งอาจปูทางไปสู่โหมด Always on Display บน iPhone รุ่นใหม่ๆ ที่จะเปิดตัวในปีนี้ iOS หก อาจได้รับการปรับปรุง Focus Mode ให้มีความสามารถเพิ่มขึ้น ปรับปรุงแอป Health และปรับปรุงแอป Messages ให้มีประสบการณ์คล้ายแพลตฟอร์มโซเชียลมากขึ้น iPadOS หก นอกเหนือจากฟีเจอร์ใหม่ๆ แบบเดียวกับ iOS หก สำหรับ iPadOS หก คาดว่าจะได้รับการปรับปรุงการทำงานในระบบ Multitasking และมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการเปิดแอปหน้าต่าง ซึ่งช่วยให้ iPad Pro และ iPad Air รุ่นใหม่ๆ ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน ตอบสนองการทำงานได้ดีขึ้น macOS สิบสาม Apple ถูกอ้างว่าจะให้ความสำคัญกับ Mac ที่ใช้ Apple Silicon มากกว่า Mac รุ่นเก่าที่ใช้โปรเซสเซอร์ของ Intel หลังจากมีการเปลี่ยนโปรเซสเซอร์ของ Mac จากที่เคยพึ่งพา Intel มาใช้ชิปประมวลผล M Series ของตนเอง หรือที่เรียกว่า Apple Silicon โดยคาดว่า macOS สิบสาม จะมีการปรับปรุง System Preference ให้สอดคล้องกับ App Setting บน iOS หก iPadOS หก อนุญาตให้วางวิดเจ็ตหน้าจอโฮมได้อิสระมากขึ้น รวมถึงปรับปรุงวิดเจ็ต Universal Control ขณะที่แอปพื้นฐานต่างๆ ที่มาพร้อม macOS จะได้รับการออกแบบใหม่ watchOS เก้า ระบบปฏิบัติการ watchOS เก้า มีแนวโน้มที่จะได้รับการปรับปรุง Watch Face หรือหน้าปัดเก่าๆให้สวยงามมากขึ้น บนจอแสดงผลที่ใหญ่ขึ้น เหมือนกับหน้าปัดของ Apple Watch Series เจ็ด รวมถึงมีการแนะนำโหมดประหยัดพลังงานใหม่ ปรับปรุงฟีเจอร์ด้านสุขภาพ ติดตามการออกกำลังกายรูปแบบใหม่ และปรับปรุงระบบการทำงานที่ส่งผลต่อการใช้งาน และการนำทางในแต่ละวัน ที วี โอ เอส สิบหก ในงานประชุม ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ของปีที่แล้ว Apple ได้พูดถึง ที วี โอ เอส ใน Keynote วันเปิดงาน และมีโอกาสที่ ที วี โอ เอส สิบหก จะถูกมองข้ามเช่นกัน อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่า ที วี โอ เอส เวอร์ชันใหม่ในปีนี้ จะได้รับการปรับปรุงระบบเชื่อมต่อภายในบ้านให้มีความฉลาดมากขึ้น ขณะที่ HomePod อาจรองรับภาษาอื่นๆเพิ่มเติม Reality โอ เอส Apple ถูกลือว่ากำลังวางแผนเปิดตัวชุดหูฟัง เอ อาร์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ ในปลายปีนี้ และจะทำงานบนระบบปฏิบัติการ Reality โอ เอส แต่เชื่อว่า macOS Apple จะยังไม่มีการพูดถึง Reality โอ เอส ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตาม เวอร์ชันใหม่ของระบบปฏิบัติการอื่นๆ ที่ Apple กำลังจะเปิดตัวในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ปีนี้ อาจมีหลายฟีเจอร์ที่อาจปูทางไปสู่การเปิดตัว Reality โอ เอส ในอนาคต MacBook Air สองพันยี่สิบสอง นอกจากซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ Apple อาจเปิดตัวฮาร์ดแวร์หรือผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ในงานประชุม ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ปีนี้ โดยเฉพาะ MacBook Air รุ่นใหม่ ซึ่งมีความเคลื่อนไหวออกมาอย่างต่อเนื่อง และถูกลือว่าจะได้รับการออกแบบใหม่ และมาพร้อมชิป เอ็ม ทู ที่มา MacRumors iPad รุ่นที่ เก้า และ iPad mini รุ่นที่ หก เป็นแท็บเล็ตที่ขายดีที่สุดในโลกในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง ไอ ดี ซี International Data Corporation รายงานแท็บเล็ตที่ขายดีที่สุดในโลกในช่วงไตรมาสแรกปีนี้ มกราคมถึงมีนาคม สองพันยี่สิบสอง โดยพบว่า สาม อันดับแรกเป็นแท็บเล็ตจาก Apple ทั้งหมด และคิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งแท็บเล็ตทั่วโลก iPad รุ่นที่ เก้า ซึ่งเป็น iPad ระดับเริ่มต้น เปิดตัวครั้งแรกในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด กลายเป็นแท็บเล็ตที่ขายดีที่สุดด้วยราคาเริ่มต้นเพียง สามร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทในประเทศไทย แท็บเล็ตที่ขายดีอันดับ สอง และ สาม ได้แก่ iPad mini รุ่นที่ หก ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตามมาด้วย iPad Pro ที่เปิดตัวในปีเดียวกัน แหล่งข่าวยังรายงานว่า iPad สองพันยี่สิบเอ็ด iPad mini สองพันยี่สิบเอ็ด iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด iPad Air สองพันยี่สิบ คิดเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดขายแท็บเล็ตทั้งหมดของ Apple ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนที่เหลืออีก หกเปอร์เซ็นต์ มาจาก iPad รุ่นเก่าอย่าง iPad สองพันยี่สิบ รวมถึง iPad Air รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบสอง แท็บเล็ตของ Samsung ยังขายดีเป็นรองเพียง Apple หรือเรียกว่าขายดีที่สุดในกลุ่มแท็บเล็ต Android ด้วยส่วนแบ่งตลาด ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในตลาดแท็บเล็ตทั่วโลก โดยมี Galaxy Tab เอ แปดสี่ สองพันยี่สิบ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของแบรนด์ ที่มา Phone Arena และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ